ฝั่งนี้ก็เป็น เสื้อ กางเกงยีนมือสองนะครับ แดดร่มลมตกนะครับประมาณห้าโมงนะตอนนี้ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ของเก่ามือสอง เยอะมากเลยถ้าฝนไม่ตกนะ
โอ้
เดี๋ยวผมเดินไปสุดก่อนนะครับ
เลือกเลยครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลือกได้เลยจ้า
อันนี้น่าจะเป็น เหมือนโกดังญี่ปุ่นมาโละนะ
ห้าร้อยครับ
โอ้ค่าล็อกห้าร้อยเหรอ แพงเหมือนกันนะ นาฬิกานะครับ รองเท้า
ไม่เอา
เดี๋ยวผมเดินซอยที่สองก่อนนะครับท่านผู้ชม จะห้าโมงแล้วบรรยากาศก็คึกคักขึ้นนะครับ หลังจากที่ร้อนมาทั้งวันวันนี้ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ถนนเจ้าคุณทหาร <coughs> ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะท่านผู้ชมขอไปด้วยเหนื่อยมากเลยวันนี้ พาชมแล้วกันนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น พวก สายไฟ โอ้ขอโทษครับ อุปกรณ์ไอที กรข้อต่อ หัวสเปคคอนต่างๆ ฝั่งนี้เขามีรถ โมเดล ยี่สิบบาท ห้าบาท
ได้ดูได้จ้า เห็นปะข้างๆตู้คีบอ่ะ นอน ไป นอนหนูรอเรือสลิงแล้วก็สอง ดูได้เลยค่ะเครื่องสำอางสี่สิบบาททุกชิ้นค่ะ
เขาลุมอะไรกันฝั่งนั้นนะเดี๋ยวไปดูสิ เนี่ยเขาลุมกันแบบ คือบางอย่างก็ขายถูกขายลดนะ เนี่ยนะครับ คือ
ใช่ไหมเมื่อมือ
ของบางอย่างมันบรรจุมัน
ลูกค้าก็จำกล้าให้นะ
พัง
แต่จอยไม่ได้ให้ ใช้ได้พี่ ใช้ได้พี่สีขาว อันนั้นสี่สิบบาท ถ้าให้หลอดก็มียี่สิบบาท แล้ววางมันกัน นั่นแหละ ดูข้างล่าง งั้นไปมือหนึ่งเลยจ้าไม่ต้องวัดดวงพี่ใส่ได้ทุกชิ้นเลยค่ะ มีแปดสิบบาทขึ้นไปนะคะ งั้นไปมือหนึ่งจ้ามือหนึ่งจ้า
ขายลดราคานะครับ ก็เป็นสินค้าโละนะครับบางอย่างมันก็เป็นสินค้าค้างสต็อก แล้วบรรจุภัณฑ์มันพังอะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะขายถูกลงนะครับ โอ้สวยว่ะเสื้อ ตัวละหกสิบบาท นี่เป็น ของเล่นด้วยก็มี โมเดลสะสมก็มีรองเท้ามือแปดมือเก้านะครับนี่
นี่ขายเหรียญเท่าไหร่
อันนี้น่าจะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับ กระเป๋าประมาณนี้ นะครับมีทั้งเสื้อผ้านะฮะ เขาขายตัวเท่าไหร่ตัวละร้อยอ่ะไม่ลุมกันเยอะจัง ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะ เข้าร่วมนะคือคนละครึ่ง อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ ตัวละร้อยหรือเปล่า คนซื้อเยอะนะเจ้าเนี้ย
ครับครับเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนได้ครับ
ก็มีทั้งเสื้อผ้าที่กองกองแบบนี้ บางเจ้าเขาก็ขายแบบ ถูกมากนะ
ต้องลายแปดสิบจ้ะจับดูผ้าได้พี่จับดูผ้าได้เลย
นี่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ประมาณห้าโมงห้าโมงนะครับ จะโดนเพลง
เดี๋ยวแถมให้เลยก็ได้
เดี๋ยวค่ะค่ะมันจะผักกันนุ่งค่ะ
รองเท้ามือสองนะครับอันนี้ ลายตลาดก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ลอก วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเดินตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชม ยามเย็นวันอาทิตย์นะครับ ตลาดมือสองของเก่า ของใหม่ เนี่ยอย่างพวกนี้รู้สึกจะเป็นโมเดล ไปเดินซอยที่สามนะครับ ก็มาเดินอีกซอยนึงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพยายามเดินให้ครบทุกซอยนะครับ ซอยบางซอยก็จะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะผมอาจจะไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ผมจะถ่ายประมาณ อ่ามือสองประมาณนี้เลย แบกกับพื้นนะครับ ขอโทษ เครื่องเสียงแบบบ้านๆนะครับอันนี้ มันก็มีนะ สมัยก่อนผมไปรีวิวตามตลาดนัด มือสองผมก็ เน้นรีวิวเครื่องเสียงมือสองนะแต่ว่าช่วงหลังมันไม่ค่อยมีนะ มันก็จะน้อยลงนะครับ ฝั่งนี้ เป็นตัวการ์ตูน ต่างๆนะครับ ตัวละยี่สิบบาท เออซอยนี้ของเยอะนะ เดี๋ยวผมจะโดนเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดินก่อนนะครับท่านผู้ชม อาจจะโดนเพลง ผมขี้เกียจไปลบ
ได้เลือกได้ถามได้จ้า
ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ใน อ่าซอยกลางๆนะประมาณห้าโมงแล้วนะครับตอนนี้ สายอะแดปเตอร์ คอมก็มีนะ
แปดสิบบาทอะป๋า
<laughs> เอาอย่างละชิ้นสองชิ้นนะครับ นี่
ต่อตามรูปเลย
เครื่องมือช่างราคาเดียว ราคา สี่สิบบาท สามอย่าง หนึ่งร้อยบาท ทุกอย่างรวมได้หมด สี่สิบบาท สามอย่าง หนึ่งร้อยบาท แวะมาซื้อกันก่อนของมีน้อย ซื้อก่อนของจะหมด
ตัวละร้อยนะ เสื้อตัวละร้อยโอ้สวยเหมือนกันเนาะ สวยนะเนี่ย ร้อยเดียว โอ้ตังค์ไม่ค่อยมีด้วย น่าซื้อว่ะ เห็นแล้วสวย นี่แหละครับบางทีเจอของดีๆก็ตังค์หมด ก็คงไม่ได้ซื้อนะครับ เจอของดีเงินหมด
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
นี่
ลองดูก่อนได้นะจ๊ะ
อุ๊ย อันนี้มันเป็นปั๊มปั๊มปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำมือสอง เสื้อตัวละร้อยเมื่อกี้น่าเสียดายอยากได้อยู่นะ พอดีตังค์ผมหมดพอดีครับผู้ชมเอ้ย สวยอยู่นะร้อยหนึ่ง เป็นเสื้อกันหนาวนะครับแต่ว่าคงเข้าหน้าหนาวแล้ว เนี่ยครับบางทีมาเดินตลาดก็ต้องเตรียมตังค์มาเยอะๆนะครับท่านผู้ชมตลาดนี้ มีของ ให้เราซื้อเยอะแยะเลยเสื้อผ้านี่ค่อนข้างเยอะเลย ตัวละร้อยร้อยห้าสิบเนี่ย โอ้ ตัวละยี่สิบบาทก็มีนะครับเสื้อเนี่ยตัวละยี่สิบบาทนะฝั่งนี้ ตัวละยี่สิบบาท สองตัวร้อยนะครับ นี่
ซื้อไปฝากไว้นั่นด้วย เจ็บกว่าเดิมอีก
ลำโพง
ยังยังไม่จบ ยังไม่ยอมรับความจริง ยังไม่ยอมรับความจริงอีก
โอ้
เหม็นเปรี้ยวเลยเอาให้มันเชาแล้ว
เครื่องเสียง เก่า ทีวีเก่า เนชั่นแนล พานาโซนิก ก็เป็น เครื่องเสียงลำโพงวินเทจนะครับ ไปเหมามาจากโกดังญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย ขายตามสภาพนะครับผมว่านะดูแล้วน่าจะเปิดไม่ได้หรอก เขาขายตามสภาพนะครับส่วนมาก คือ รับมาสภาพไหนขายสภาพนั้นนะครับอาจจะขายไม่แพงนะ
Apa minggu depan nak jual.
นะถ้าท่านใดติดตามทาง อ่า โกดังลัคกี้โฮมนะครับก็จะรู้ว่ามัน มันมีช่วงที่เขาลดถูกมากนะ ถูกแล้วเขาก็ขายขายเหมือนขายลก
สวัสดีครับเจอตลอดเลยเนาะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
เอฟซีได้ดี
อ๋อครับผมครับจับมือหน่อยครับ <laughs> สวัสดีครับ
ผม เนี่ยขาย
อ๋อ โอ้นี่เขาขายอันนี้
ครับผม
ก็แก๊กก็แก๊กโอ้โห วันนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะ
ครับผม
เดี๋ยวมีมอจักรยานไฟฟ้า
ครับผมนี่ครับ
โอ้
โอ้โหอลูมิเนียมแท้ครับ อ่าเนี่ย แต่พอดีผมซื้อแล้ว
อ๋อซื้อไปแล้ว
ใช่ครับพอดีผมก็เล่นรถเหมือนกันมีค่ายดังนะเนี่ยค่ายดังนะเนี่ย
โอ้ โอ้
เออเมื่อกี้เขานั่งเขาคือดูตัวเขาดิครับ
โอ้เขานั่งได้
สูงนะสูงด้วยใหญ่ขึ้นไปนั่ง
เออโอ้นั่งได้นั่งได้
เออ
โอ้
ดีแล้วผม
ดีนะมาเจอของดีเลยนะ
ไม่ใช่หรอกพอดีตั้งใจ ผมลิขิตได้มาพบเจอ
โอ้จองไว้แล้วจองไว้แล้วโอ้สแตนเลสด้วยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นี่เพื่อนคนติดตามเยอะเนี่ยคนติดตามเยอะ มือหนึ่งเลยนะจริง
เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นบรรยากาศมือสองนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
มาที่นี่อ่ะไม่ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะ
ตั้งใจอะไรได้ได้
โอ้ได้เลยนะ ขอบคุณครับ ครับก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับตลาดมือสอง ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม
เบา
ผมจะโดนลิขสิทธิ์เพลงวันนี้ โอ้โห
ก็
ป้ายแดงไม่ต้องใส่นะไม่มีผล เพราะว่า แน่นอยู่
อันนี้รู้สึกจะเป็นอุปกรณ์ของรถยนต์นะครับ โอ้โหร้านนี้จัดเต็มจริง ร้านนี้เขาจัดเต็มจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเก็บรูปหน่อยนะครับ
ไม่เกินไม่เกินหกไม่เกินห้าพันเดียวพอแล้ว พี่ออสไม่ได้ไม่ได้ตัวเก่าดิแกเป็นตัวสุดท้ายดิเจสามใช่ไหม
ก็จะมี
เนี่ย
เอ่อ
อย่างเงี้ยสิบเล่ม
วิทยุเทป
อย่างนี้มันไม่มีกล่อง
วิทยุของรถยนต์นะครับเครื่องเสียงรถยนต์ลำโพงรถยนต์แอมรถยนต์ ปรีรถยนต์ อุปกรณ์เสริมของรถยนต์ต่างๆนะครับนี่ร้านนี้จัดเต็มเลย ร้านนี้ก็เป็นเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ลำโพง ญี่ปุ่นก็มี นะครับวันนี้ก็ได้ฟิลบรรยากาศช่วงสี่โมงนะ คนกำลังลุมเยอะเลย แขนเนี่ย
นี่ปะ จำไม่ได้
รับสอง
ยี่สิบบาท แต่ดีได้แต่ลายเสียนะครับมีคนบอก นะครับอันนี้ก็เป็น ความสุขของคนที่ชอบเดินตลาดมือสองนะครับคือบางคนมาเดินเฉยๆก็มีนะคือไม่ได้ซื้ออะไรแต่ส่วนมากก็ต้องซื้อแหละครับ เพราะของมันถูกนะราคาไม่แพงนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทนี่ถุงเท้าสิบบาทนะ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับบรรยากาศคึกคักมาก เดี๋ยวเดินซอยนี้แล้วกันนะครับ สี่สิบบาทสามตัวร้อย
เต็มตัวแบบมีลายมีลาย
เสื้อร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบนะครับ
เก้าร้อยค่ะ
เครื่องทองเหลือง ซอยนี้น่าจะมีแต่กางเกงนะครับ น่าจะมีแต่เสื้อผ้านะ ผมคาดว่านะ ก็จะมีของญี่ปุ่นอยู่ข้างในด้วยนะเป็นตัวการ์ตูนตุ๊กตาอะไรประมาณนี้
เดินทางนี้ครับ แปรงสีฟันจากโรงงานด้ามละสิบบาทเดินทางนี้ครับ
ตัวละสิบ อันนี้ของในโกดังญี่ปุ่นนะครับผมเคยเห็น เขาน่าจะเอาโกดังญี่ปุ่นมาโละ
คนละซอยเข้าซอยนี้ไงซอยนี้ไม่ได้เข้าไวรัส หนึ่งร้อยบาท
ร้านนี้ยังไม่ได้มาถ่ายนะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายนะ ร้านลำโพง ดี ไอ วาย นะผมยังไม่ได้มาถ่ายนะเอาหัวนี้ หกร้อยก็มีนะครับห้าร้อยเก้าสิบ
ที่ใช้อ่ะ
เป็น
ไปดูดิ ไปดูดิคาโก้
ยาวไปถึงโน่นนะครับ อุ้ยขอโทษ
ไปก็มีจะเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะ
อุปกรณ์ไอทีนะ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะรอแป๊บนึง
อย่าไปเดินอย่าไปเดินตกน้ำน้ำออก ออกอ่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ
ของเยอะมากเลยนะวันนี้ นะครับยามเย็นตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะ วันนี้ดูไปด้วยกันนะครับ นี่น่าจะเป็นโกดังญี่ปุ่นมาโละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเครื่องเสียง ลำโพง ดี ไอ วาย นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นส่วนของเสื้อผ้านะ ซอยนี้รู้สึกเสื้อผ้าจะเยอะมาก ราคาไม่แพงนะครับ แล้วร้านค้าแต่ละร้านก็เข้าร่วมโครงการยี่เอ่อคนละครึ่ง สามารถใช้ได้นะครับตรงนี้
ก็แล้วนะก็
กีตาร์ กีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิกกีตาร์ไฟฟ้า เขาขาย สวัสดีครับสวัสดีครับ กีตาร์นะครับกีตาร์มือสอง
ลองดูก่อนได้เสียไปเล่นงานได้คุณน้อง
<laughs> ขอโชว์หน่อย เดี๋ยวขอเขาโชว์หน่อย
นี่ไม่ไม่แท้ทั้งตัวเลย
กีตาร์นะครับอันนี้ ก็เป็นกีตาร์โปร่งนะเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ ซอยนี้ผมเดินนะ เดี๋ยวเราไปเดินอีกซอยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กมือสอง ตลาดนัดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับอยู่ริมถนนเจ้าคุณทหารนะครับท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็เป็น ถนนเจ้าคุณทหารนะครับ เสื้อผ้าของใช้ ของมือสอง ของเก่าต่างๆนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดนัดใหญ่ใน เขตของเจ้าคุณทหารนะครับถนน ตลาดคุ้มเกล้านะครับ ผมเดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายร้านนั้นอีกนิดหนึ่งแล้วก็ได้กลับนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ นะ ของมือสองนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้ารองเท้า กระเป๋านะครับ
ถือไว้ข้างในอ่ะ แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วนี่มันเป็นสีที่ม้า สองใบเนาะ
เนี่ยเขาลุมอะไรกันดูสิ ลุมเหมือนแจกฟรีเลย ตัวละร้อยนะครับเกงยีน
ครับผมจ้างใส่ผมขายร้อยนึงเอง
ร้อยเดียวนะรีวายนะครับ เกงรีวายขายร้อยเดียว ก็บางตัวมันก็ถูกมากจนเขาต้องลุมรีบลุมซื้อกันนะครับ เนี่ยยี่สิบบาทนะ
กลับได้อยู่แต่นี่มันใส่นาน
ยี่สิบบาท ถูกมากนะ ฝั่งนี้หกสิบนะครับ ก็เลือกซื้อกันไปนะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ก็มีบ้างนะแต่น้อยนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตลาดนี้ บ้าง พัดลมแอร์นะครับตัวนี้ ผมอาจจะเดินไวนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะมีแต่เสื้อผ้านะครับนะ ก็เป็นช่วงท้ายๆของตลาด คุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชม ตลาดนี้รู้สึกจะมีดึกอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ได้อยู่ถึงขนาดนั้นนะผมสมมติห้าหกโมงคงกลับบ้านแล้ว เนี่ยนี่ก็จะประมาณห้าโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมห้าโมงครึ่ง ก็ วันนี้พาเดินตลาด คุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังตลาดนัดมือสองนะครับ
และก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันไม่กล้าจริง
อันนี้เป็นโมเดล การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านะครับ เนี่ยบรรยากาศประมาณนี้กำลังน่าเดินเนี่ยแดดไม่ร้อนนะครับ โอ้ตัวอะไรกัดหลัง อันนี้เขาขายอะไรเอ่ย
ลอกไอ้ไอชิมันอาชิโน่ อาชิโน่ตกปลาเวทดีนะครับตัวนี้แล้วก็ลอกเบอร์
คันเบ็ด
ตัวนี้ลอกเบอร์
นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาด คุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากเลยนะดูดิ คนเยอะไหม เนี่ย
เฮ้ยเป็นมวย ก่อนได้เลยครับ
ไหนได้มันขึ้นมาดูก็ได้แล้ว ของผิดกฎหมาย